เมื่อถึงเวลาควรอ่อนก็ต้องอ่อน เมื่อถึงเวลาควรแข็งก็ต้องแข็ง ถ้าอ่อนตลอดจะแพ้ ถ้าแข็งตลอดจะพ่าย เวลาควรสู้ก็ต้องสู้ เวลาควรยอมก็ต้องยอม เวลาควรบุกก็ต้องบุก เวลาควรถอยก็ต้องถอย ยุทธวิธีที่ดีที่สุดคือพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ กฎทั้งหลายคือของตายวิจารณญาณ คือของเป็น เอากฎต่างๆมาใช้ก็จริงอยู่ แต่ควรใช้วิจารณญาณ ปรับให้เข้ากับสภาพความจริง เอาระเบียบบวกกับปัญญาประกอบกัน จะใช้งานได้ผล ถ้าทำอะไรอย่างดันทุรังจะพลาดท่าเสียที
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม